สวัสดีครับพบกับ SC มลชัยอีกแล้วครับยามเช้าวันนี้นะครับผมวันศุกร์นะครับวันศุกร์ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผมวันนี้มลชัยนะครับจะพาไปชมนะครับรถ4ประตูคู่แฝดนะครับแต่เป็นแฝดคนละฝานะครับก็คือ เป็นแฝดหนึ่งก็คือจะเป็นเกียร์ธรรมดาแฝดหนึ่งเป็นเกียร์ออโต้ครับแต่เป็น4ประตู 1.9S เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมลชัยพาไปชมนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วบอกว่าที่ว่าเป็นแฝดเนี่ยแฝดยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม นี่เลยนะครับผมจะเป็นคันแรกนะครับจะเป็น4ประตู 1.9S นะครับ4ประตู 1.9S เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ คันนี้นะครับก็มาพร้อมกับชุดแม็กนะครับชุดแม็กนะครับ ชุดแม็ก S1 ขอบแดงนะครับดูสวยงามครับตัดกับรถ สี ขาวมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้นะครับใส่เป็นยางหนานะครับยางซูแม็กยางหนานะครับผม นะครับยางซูแม็กยางหนานะครับ รถ4ประตู 1.9S เกียร์ออโต้นะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ ด้านใน4ประตูนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับซึ่งคันนี้ลูกค้าก็สั่งเปลี่ยนเบาะหนังนะครับใส่เบาะหนังมานะครับ สีดำเดินด้ายแดงสวยงามนะครับผม รับเปิดประตูมารับกับแม็กด้านนอกเลยครับแม็กก็สีแดงครับด้านข้างนะครับก็ ทำหุ้มหนังนะครับ เดินด้ายแดงเหมือนกันนะครับ ส่วนภายในนะครับก็4ประตูตัวออโต้เนี่ยเขาก็จะเป็นวิทยุแบบ CD แบบ2ดินนะครับผมก็ คือหน้าจอเต็มเล่น USB ได้นะครับต่อบลูทูธได้นะครับตัวนี้ ส่วนเกียร์ออโต้นะครับก็ เป็น เอกสิทธิ์ของ Isuzu ครับที่สามารถปรับเป็นแบบเกียร์ธรรมดาได้เกียร์ออโต้ได้ครับซึ่งเล่นได้2ระบบนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เป็นโหมดสปอร์ตโหมด ขึ้นเขาลงเขาลุยๆก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบเกียร์ manual ได้นะครับซึ่งบอกเลยว่า ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนครับก็ถ้าใช้ในเมืองรถติดก็เปลี่ยนเป็นออโต้นะครับถ้าต้องการขึ้นเขาลงเขาต้องการเล่นในโหมดสปอร์ตก็ปรับเป็นแบบเกียร์ manual ได้นะครับสำหรับ4ประตู 1.9S Auto นะครับซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ 721,000 บาทเท่านั้นนะครับ 721,000 บาทนะครับ ส่วนสเปคออปชั่นที่ลูกค้าต้องการแต่งครับก็เราสามารถจัดได้จะเป็นแม็กแบบนี้นะครับผมนี่ฮะลาย S1 นะครับ S1 นะฮะรัดด้วยยางซูแม็กนะครับผมตัวนี้จะเป็นยางหนาหน่อย255 50 18นะครับตัวนี้นะฮะเป็นยางหนานะครับแต่โหลดหน้า1หลัง2ครับเพราะว่ายางหนาก็จะโหลดได้ น้อยนิดนึงนะครับเพราะจะได้เลี้ยวไม่ติดซุ้มนะครับ ชุดนะครับแม็ก แดงดุมแดงนะครับคาลิเปอร์แดงนะครับผมตัวนี้นะ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็รัดด้วยยางซูแม็กเหมือนกันนะครับขอบ18นะครับผมก็255 50 18เหมือนกันตัวนี้นะครับด้านหลังก็โหลดลงมา2นิ้วนะครับผมก็เต็มซุ้มพอดีนะครับตัวนี้เหมาะกับสายลุยสายบรรทุกนะครับ ตัวนี้ครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับอีกคันหนึ่ง คันนี้นะครับ เป็น4ประตู 1.9S นะครับเกียร์ธรรมดานะครับแต่คันนี้นะครับ ก็จะจัดเต็มขึ้นมานิดนึงนะครับก็คือมีสเกิร์ตรอบคันนะครับมีสเกิร์ตรอบคันนะครับแต่นี้เป็นเน้นเป็นยางบางครับเพราะเน้นเป็นแนวสปอร์ตนะครับผมเน้นเป็นยางบางนะครับตัวนี้เป็นยางบางแนวสปอร์ตนะครับผม ก็จัดมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับผม นี่นะครับมีนะครับแก๊ปหลังมีสเกิร์ตรอบคันนะครับผม ส่วนลูกค้าบอกว่าขอสติกเกอร์หน่อยนะครับจัดให้นะครับสติกเกอร์ด้านข้างแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับผมเราก็มีจัดให้นะครับส่วนสเกิร์ตนะครับรอบคันครับด้านหน้านี่ตัวนี้นะครับ มองมุมไหนก็สวยตัวนี้นะครับเพราะว่า รับกับสเกิร์ตรับกับสติกเกอร์แล้วดูเท่มากๆเลยนะฮะตัวนี้ก็นะครับแม็กลายเดียวกันนะครับขอบ18เหมือนกันนะแต่ยางตัวนี้อาจจะเป็นยางบางเพราะว่าลูกค้าเน้นแบบแนวสปอร์ตนิดนึงนะครับผมตัวนี้นะครับยางบางก็ พอดีก็ดูสวยงามนะครับก็เสียก็ขี่ก็ต้องระวังนิดนึงครับต้องเป็นคนใจเย็นนิดนึงถ้าขี่เป็นยางบางแบบนี้นะครับ และตัวยาง2 3 5 40นะครับ2 3 5 40 18นะครับด้านหน้านะฮะส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็นะครับ265นะครับ35 18นะครับตัวนี้โหลดหน้า2หลัง3นะครับโหลดหน้า2หลัง3นะครับ ก็สวยงามมากๆครับดูมุมไหนก็สวยหน่อยดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังสเกิร์ตข้างครับ ใส่มาแล้วเหมือนรุ่น X Series เลยนะครับสวยงามจริงๆตัวนี้ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็ ที่บอกว่าแฝดนะครับก็แฝดคนละฝานะครับก็คือแฝดแรกก็เกียร์ออโต้แฝดสองก็เกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาเดี๋ยวดูภายในนะครับ นี่ภายในเกียร์ธรรมดานะครับก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าเหมือนกันนะครับระบบเบรก ABS ก็มีให้นะครับตัวนี้นะฮะแต่วิทยุของเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะเป็น1ดินนะครับผมเล่น USB ได้นะครับ นะฮะกระจกไฟฟ้ารอบคันครับปรับหูช้างไฟฟ้านะครับตัวนี้ ลูกค้าคันนี้เขายังไม่ได้เปลี่ยนเบาะหนังครับก็บอกว่า ชอบคนละแบบคนสไตล์นะครับก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งลูกค้าต้องการครับจัดได้ตามงบนะครับจบตามความต้องการลูกค้านะครับผม อันนี้ก็ใส่กันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับ นะครับสำหรับ2คันนี้นะครับผมแฝดคนละฝานะครับ แฝดคนละฝานะครับ สวยงามจริงๆนะครับผมเดี๋ยวให้ดู แฝดออโต้ก่อนครับแฝดพี่แฝดออโต้นะครับแล้วดูแฝดน้องเกียร์ธรรมดานะแต่แฝดน้องนี่จัดเต็มนะครับ มีสเกิร์ตแม็กแล้วก็โหลดแบบหน้า2หลัง3โหลดแบบแนววัยรุ่นหน่อยนะครับผมตัวนี้ นะครับสวยงามจริงๆนะครับผม นะครับ ก็นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่นะครับกำลังมองหารถไปใช้งานนะครับผม SC มลชัยบอกเลยว่านะครับ แคมเปญที่ลูกค้าต้องการครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเรามีแคมเปญให้เลือกหลากหลายแบบนะครับลูกค้าต้องการแบบไหนยังไงมีงบเท่าไหร่นะครับทำอาชีพอะไรนะครับทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม SC มลชัยนะครับพร้อมให้บริการนะครับผมนะฮะ ก็นะครับเป็นไงครับเต็มอิ่มนะครับกับแฝดพี่แฝดน้องนะครับสำหรับ4ประตู 1.9S นะครับ ก็นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถนะมีงบหลักหมื่น เริ่มจริงๆเริ่มตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับของเราจัดได้หมดทุกอย่างครับ ก็หลักพันก็จะต้องแต่งเป็นแบบตามสไตล์ มาตรฐานนะถ้าเป็นแบบหลักหมื่นก็สามารถแต่งสไตล์สปอร์ตได้ถ้าหลักแสนก็แล้วแต่เลยครับชอบแบบไหนยังไงก็สั่งได้เลยนะครับผม ทีนี้ลูกค้านะครับอยากได้แบบไหนก็ทักกันมาครับของเรามีตั้งแต่นะครับ Space Cab ตั้งแต่ Spark ก่อน Spark นะครับ Spark ก็ดาวเริ่มต้น 9,999 ที่แบบคอกแหนบเพลาพร้อมเลยนะครับ Space Cab 39,000นะครับก็คอกแหนบเพลาพร้อมเหมือนกันนะครับส่วน4ประตูนะครับก็เริ่มต้น 9,900นะครับก็10,000ครับแต่เป็นรถเดิมๆถ้าเป็นพร้อมแต่งพร้อมอะไรก็สัก 19,000 29,000 ขึ้นอยู่กับเครดิตและเอกสารประกอบไฟแนนซ์นะครับผมก็สนใจแบบไหนยังไงก็ทักกันมาได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มลชัยจะพาไปชม MU-X นะครับเป็นพี่ใหญ่นะครับ พรุ่งนี้เช้าจะพาไปชม MU-X กันนะครับ สำหรับวันนี้ก็เต็มอิ่มเนาะสำหรับ4ประตูแฝดพี่แฝดน้องนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปชมพี่ใหญ่ของเรานะครับ Isuzu MU-X นะครับ สำหรับวันนี้ SC มลชัยขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ